ครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เกษตรกรทุกท่านครับ สำหรับในตอนนี้ ผมก็จะมา พูดคุยบอกเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงไก่เบรสนะครับ ว่าไก่เบรสนั้นสามารถกกไข่เองได้ไหม และสามารถเลี้ยงลูกเองได้หรือเปล่าครับ คำตอบก็คือได้ครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผู้เลี้ยงหลายท่านสนใจใคร่รู้มากครับ เนื่องจากจะเป็นประโยชน์ในการประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นอย่างมากครับ ซึ่งข้อมูลเกี่ยวกับไก่เบรสผมได้เจาะลึก research ค้นหา เกษตรกรที่เลี้ยงในแต่ละทวีป อย่างเช่นประเทศอเมริกา ประเทศแคนาดา ประเทศออสเตรเลีย และประเทศฝรั่งเศสครับ เพื่อจะได้ข้อมูลที่หลากหลายมาแบ่งปันเพื่อนๆที่สนใจเลี้ยง ไก่เบรสครับ ซึ่งในแต่ละประเทศเขาก็นำไก่เบรสจากประเทศฝรั่งเศสไปเลี้ยงในประเทศของตนนั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากครับ เพราะว่าไก่เบรสนั้น ออกไข่เฉลี่ยต่อปี 250 ใบต่อปี นั่นหมายความว่า จำนวนไข่ที่เยอะในระดับนี้นะครับ ก็สามารถทำให้เขากกไข่ได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับ หรือจะเลี่ยงการใช้เครื่องกกไข่เลยก็ยังได้ครับผม ซึ่งก็จะช่วยให้พวกเราเข้าสู่ ในเรื่องของเกษตรยั่งยืนนะครับ สามารถพึ่งพาตัวเองภายในฟาร์มได้ลดการใช้ทรัพยากรจากภายนอกพื้นที่หรือว่าภายนอกฟาร์มของเราครับ และที่สำคัญครับสามารถลดการใช้ไฟฟ้าครับ เนื่องจากเครื่องฟักไข่ครับตู้เล็กๆนะครับ ก็จะกินไฟต่อเดือนประมาณ 500 บาทได้มากกว่า 500 บาทแน่นอนครับ ถ้าคิด เป็นเงินรายปี ก็เป็นเงิน เกินครึ่งหมื่นแน่นอนครับต่อปี ซึ่งเพื่อนๆพี่เกษตรกรสามารถนำเงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นในฟาร์มหรือในพื้นที่ของตนเองให้เกิดประโยชน์ได้นั่นเองครับ แล้ว ไหนจะเครื่องฟักไข่อีกครับ ราคาเครื่องฟักไข่ที่พอใช้ได้ แต่ใช้ได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทแล้วนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าหากเราเลี้ยงไก่ค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ ค่อยๆฟักไปไม่ซีเรียสมาก นะครับ สามารถต่อยอด สายพันธุ์ได้เองนะครับ เพื่อมีเด็กๆรุ่นใหม่ภายในฟาร์ม แล้วก็ การกกไข่ในรูปแบบของธรรมชาติ โดยแม่ไก่เองนั้นก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทีเดียวครับ แต่ถ้าเลี้ยงในรูปแบบ commercial หรือว่าทางการค้าแล้ว แน่นอนครับ การใช้เครื่องฟักไข่แม่นยำและ สะดวกรวดเร็วกว่าแน่นอนครับ แต่เราก็ต้องใช้เครื่องฟักไข่ที่มีมาตรฐานสักนิดนะครับ ซึ่งไก่เบรสนั้นสามารถกกไข่ได้ดีเลยทีเดียวครับ ซึ่งแม่ไก่ก็เลี้ยงลูกได้ดีเช่นกันครับ ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งของผมไม่ใช้ ตู้เกิดเลยนะครับไม่ใช้ตู้ฟักเลยให้แม่ไก่ฟักอย่างเดียว 3-4 ตัวนะครับกกไข่พร้อมๆกันแข่งกันกกไข่เลย กกไข่เป็นลูกออกมาแล้วเพื่อนผมท่านนี้เขาก็จะเอาไปเข้าตู้อนุบาลนะครับให้ความอบอุ่น คือบางท่านเขาก็ลดความเสี่ยงตรงนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยง เข้าตู้อนุบาลนะครับเลี้ยงกกไฟมันก็จะปลอดภัยกว่าให้แม่ไก่เลี้ยงเองแต่ถ้าเราจะไปแนวทางธรรมชาติก็แน่นอนครับเขาสามารถเลี้ยงได้อยู่แล้วครับแต่มันก็จะมีเรื่องของธรรมชาติคัดสรรนั่นเองครับตัวที่อ่อนแอนิดนึงก็อาจจะ ไปต่อไม่ได้แต่ว่าถ้าเราเลี้ยง ในตู้ อนุบาลแน่นอนครับอุณหภูมิมันคงที่นะครับมันมีความเสถียรมากกว่าฉะนั้นอะไรนิดอะไรหน่อยที่ถ้ามันไม่สามารถรอดได้จากแม่ไก่เลี้ยงเองถ้าเรามาเลี้ยงในรูปแบบนี้ ก็จะทำให้ อัตราการรอดนั้นสูงกว่าอย่างแน่นอนครับ ทีนี้มาดูค่าเฉลี่ยที่ผมศึกษาในแต่ละประเทศ ของเกษตรกรรายย่อย ในประเทศต่างๆนะครับว่ามีค่าเฉลี่ยอย่างไงบ้างครับที่ อัตรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับที่แม่ไก่ นั้น กกไข่เองครับในประเทศอเมริกาหรือ American Bresse นะครับ ก็ผมได้ research ข้อมูล paper ของเกษตรกรรายย่อยนะฮะก็มากกว่า 50% ครับที่แม่ไก่นั้นกกไข่เองครับแต่ข้อมูลพวกนี้ยังมีน้อยอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าไก่เบรสนั้นสามารถกกไข่ได้เองจริงๆนะฮะแต่ว่ายังมีคน แชร์ข้อมูลน้อยอยู่ครับส่วนอีกแหล่งหนึ่งในประเทศแคนาดานั้น มีผู้เลี้ยงรายย่อยท่านหนึ่งได้กล่าวว่าไก่เบรสของเขานั้น เริ่มกกไข่เมื่ออายุได้9เดือนขึ้นไปเป็นต้นครับ ทีนี้มาที่ฟาร์มของเราบ้างครับว่าเป็นอย่างไรครับในปีแรกๆที่ผมได้ทดลองเลี้ยงนะครับไก่เบรสฝรั่งเศสนั้นสามารถกกไข่ได้แทบทุกตัวครับ หากเพื่อนๆพี่ๆเคยติดตามผมในเรื่องของไก่เหวินชางที่ผมนำเสนอในแต่ละตอนไป ผมจะไม่ค่อยให้แม่ไก่เขาฟักเองนะครับเพราะว่าเราต้องการความรวดเร็วความชัวร์ การผลิต ลูกไก่ออกมาที่แน่นอนครับ ก็จะไม่ค่อย ให้แม่ไก่กกแต่จะเป็นในเชิงทดลองมากกว่าครับเหมือน ชุดนี้นะครับที่ผมทดลองออกมา ที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับ ชมกันครับเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดข้อมูลให้เพื่อนๆพี่ๆที่สนใจนำสายพันธุ์ของเราไปเลี้ยงนั่นเองครับสำหรับ แม่ไก่ที่อยู่ในคลิปนะครับ ชุดนั้นจะมีไข่ ออกมาประมาณ16ใบแต่ผมดึงเข้าตู้ทั้งหมดครับ เหลือให้เขากกประมาณ 6-7 ใบได้ครับตอนที่บันทึกคลิปอายุแม่ไก่นั้นอายุ3ปีกว่าแล้วครับ ปัจจุบัน อายุของแม่ไก่ชุดนี้จะอยู่ที่ 4 ปียังให้ไข่และสามารถกกไข่ได้เหมือนเดิม เลี้ยงลูกได้เลี้ยงลูกเก่งครับผม ยังทำได้ดีเหมือนเดิมครับ ก็เพื่อนๆลองชมบรรยากาศแม่ไก่ตัวนี้นิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ถ่าย เยอะมาก พอเขา ฟักออกมาแล้ว ผมก็ เอาเด็กๆอยู่กับเขาไม่กี่วันก็เอาไปเข้าตู้อนุบาลแล้วครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆครับสำหรับการรับชมรับฟังไว้ในคราวต่อไปผมจะมาแชร์เรื่อง ไก่เบรสให้เพื่อนๆพี่ๆฟังใหม่นะครับ ยังไงหากเพื่อนๆพี่ๆสนใจสายพันธุ์ สามารถติดต่อผมผ่านไลน์หรือเบอร์โทรที่ขึ้นทางหน้าจอได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ